ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิดนะครับผมของฟรีนะฮะของฟรีล่า Cristiano Ronaldo กันดีกว่านะครับผม ชุดนี้บอกเลยว่า โรนัลโดเท่านั้นนะครับผม Cristiano Ronaldo เท่านั้นในชุดนี้นะฮะโอเค อันนี้แรกมานะครับผมส่วนตัวอื่นที่น่าสนใจเหรอดีแคลนไรท์ก็น่าโดนนะแต่ตัวนี้รู้สึกว่า โอ้อาจจะน้อยกว่าตัวที่ใช้ดาวเลขนะครับผมคนอื่นก็เฉยๆเลย บอกเลยชุดนี้นะครับผมโรนัลโดเท่านั้น นะมา ขอดูค่าพลังก่อนนะโรนัลโด คมๆไหม37 ปีนะวุ้ย ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ นะฮะหาช่องดี ยิงเหรอยิงผมว่ามันก็ยังได้อยู่นะ87แต่หาช่องหน่อยดีอยู่นะ87ลูกโหม่ง86นะ อุ้ย พลังการยิงกับกระโดด แรงๆเลยครับผม นะกระโดดสูงพลังการยิงแรงๆเลยฮะ skill นะครับผมนะ ยิงลูกสายมี skill โหม่งยิงไกลยิงท่ายากยิงต้องจับบอลนะครับผมมารออะไรครับผมบอกเลยว่าโรนัลโดเท่านั้นนะครับผม โรนัลโดเท่านั้นโปรตุเกสเบอร์7จะได้ปะเหอะ จะได้ปะเหอะ นะ จะได้ปะเหอะ มันไม่ได้บอกทีมชาตินะ โอ้โหข้ามเลยครับผม4 ดาว 4 ดาวข้ามเลยฮะ โอ้โหทำไมของฟรีมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมของฟรีมันเป็นอย่างนี้ นะฮะโอ้โห อย่างชอบเลยฮะ อย่างชอบเลยฮะ ของฟรี เรียบร้อยนะครับผมไอดีแรกผ่านไปเกลืออีกแล้วทีนี้ ต่อที่2กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่2 ID หลักนะครับผม ID หลักนะฮะของฟรีว่าไง Cristiano Ronaldo นะฮะ Cristiano Ronaldo จะได้ไหม จะได้ไหม นะ ลุ้นเลย ลุ้นเลยนะครับผมขออย่างเดียว5 ดาวก่อน สวยฮะ โอ้โหเสื้อขาวมาแต่ไกลเบอร์4ดีเคลนไรท์ นี่ โรนัลโดหายไปไหน นะครับผม โรนัลโดหายไปไหนโอ้โหไม่ได้ว่ะ ของฟรี นะครับผม ของฟรีไม่ได้ว่ะ โอ้โห เซ็ง เซ็งจ้าดเลย นะครับผม จะลุ้นของฟรีซะหน่อย อยากได้ปะ โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบดีกว่า เปิดนอกรอบอันนี้เปิดของฟรีนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.